ตอนนี้นะครับทุกท่านเราก็จะมาบอกทุกท่านว่าถึงเคล็ดลับเทคนิคในการที่ทุกท่านเนี่ยเห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าตามโลกออนไลน์นะครับที่เกี่ยวข้องกับกรณีศึกษาว่าเราถูกเก็บภาษีย้อนหลังเป็นไปได้อย่างไรนะครับเราเองนะครับเห็นข้อมูลตามช่องทางสื่อต่างๆเนี่ยครับเราอยากจะบอกทุกท่านครับว่าปัจจุบันนี้นะครับกรมสรรพากรเนี่ยเขามีข้อมูลแล้วก็มีกฎหมายที่เกิดขึ้นใหม่เรียกว่าธุรกรรมเฉพาะนะครับซึ่งธุรกรรมเฉพาะเนี่ยบอกไว้ว่าถ้าเกิดท่านใดครับมีเงินเข้าบัญชีธนาคารภายในกี่รายการแล้วยอดเงินเกินเท่าไหร่ต่อปีขึ้นไปนะครับเป็นธุรกรรมที่มีความเฉพาะตัวหมายความว่าน่าจะต้องทำค้าขายออนไลน์ซึ่งทำให้หลายๆคนนะครับจากการค้าขายออนไลน์แบบนี้นะครับจึงทำให้ตัวเองเนี่ยต้องมีหน้าที่ในการยื่นเสียภาษีเป็นประจำทุกๆปีนะครับแล้วถ้าเกิดเรามีเคสกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นหรือว่าเคสตัวอย่างเพื่อนเราเมื่อเราเห็นข่าวหรือเราพอเห็นตัวอย่างแบบนี้นะครับเราจะจัดการของตัวเองอย่างไรหรือแม้กระทั่งครับในอนาคตถ้าเกิดทุกท่าน ได้รับจดหมายเชิญพบให้ชี้แจงประเด็นต่างๆเนี่ยทุกท่านสามารถเตรียมตัวได้จากสิ่งที่ผมจะนำมายกกรณีศึกษาให้กับทุกท่านได้รับชมกันครับ ตัวอย่างแรกครับก็มาจากเว็บไซต์ข่าวแห่งหนึ่งนะครับบอกว่าแม่ค้าออนไลน์หนึ่งท่านนะครับอายุไม่เยอะเลยครับประมาณ20ต้นๆนะครับถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังไปประมาณ4ล้านกว่าบาทนะครับเป็นไปได้ยังไงนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วอีกเคสหนึ่งครับเป็นเคสของคุณแม่ท่านหนึ่งที่จะต้องเลี้ยงลูกนะครับแล้วแม่ก็เป็นคนค้าขายออนไลน์แล้วก็ไปออกรายการข่าวช่องหนึ่งนะครับที่บอกว่าถูกเรียกเก็บภาษี12ล้านบาทโอ้โหเคสนี้หนักกว่า4ล้านเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อกี้เพียงแค่4ล้านแต่เคสนี้นะครับ12ล้านบาทเลยนะครับซึ่งทำให้ทุกท่านเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ที่ขายของมาเนี่ยกำไรมีเท่านี้หรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องปิดร้านค้าไปเลยหลายคนอาจจะมีคำถามแบบนี้อยู่ในใจเพราะว่ากลัวเสียภาษีย้อนหลังนะครับผมจะมาบอกทุกท่านเขาว่ากฎหมายปัจจุบันเนี่ยที่เกิดขึ้นนะก็คือกฎหมายธุรกรรมเฉพาะบอกไว้ว่าธนาคารหรือผู้ให้บริการทางการเงินนะครับเป็นผู้นำส่งข้อมูลรายงานทางการเงินว่าถ้าเกิด1บัญชีนะครับ1บัญชีธนาคารของทุกท่านเนี่ยมียอดเงิน รับเกินกว่า 400 ครั้ง นับเฉพาะการโอนนะครับ ไม่นับอย่างอื่นนะครับ นับเฉพาะรับโอนเงิน 400 ครั้งต่อปีรับเงินเข้านะครับ 400 ครั้งต่อปี และยอดเงินเกิน 2 ล้านบาท ธนาคารจะต้องส่งข้อมูลให้กับทางราชการ นี่เป็นกรณีที่ 1 ครับ กรณีที่ 2 ครับสำหรับท่านใดครับที่มียอดเงินรับก็คือเงินโอนเข้ามานะครับ เกิน 3,000 ครั้งต่อปีขึ้นไป ทุกบัญชีธนาคารใน 1 เลขบัตรประชาชน ไม่ต้องสนใจว่าจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ สนใจแค่ 3,000 ครั้งขึ้นไปเนี่ยธนาคารจะส่งข้อมูลให้กับกรมสรรพากรส่วนกลาง เพื่อลองไปตรวจสอบดูซิว่า แต่ละท่านที่เกิดขึ้นนี้เขาทำธุรกิจอะไรทำงานอะไรที่มีเงินเข้าบัญชีธนาคารค่อนข้างมีรายการเยอะ ซึ่งเราก็สงสัยครับว่าน่าจะค้าขายออนไลน์ ซึ่งทีนี้ครับเวลาที่ทางเราได้รับจดหมายจากทางราชการเนี่ยส่วนใหญ่ครับทุกท่านก็จะตกใจกลัวว่าเอ๊ะเราจะต้องจ่ายภาษีอะไรเพิ่มเติมไหมเราเวลาที่เราได้รับเอกสารจากทางราชการเนี่ยให้เราตั้งสติดีๆก่อนนะครับว่า 1. เราขายของออนไลน์ที่ผ่านมา เรายื่นภาษีครบถ้วนหรือเปล่านะครับ ข้อที่ 2 ครับ เราเนี่ยนำส่งภาษีตามจำนวนเงินที่เราต้องส่งหรือเปล่านะครับ โดยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่เราจะต้องทำไว้ แล้วก็มีเอกสารประกอบการซื้อสินค้า เอกสารประกอบการขายสินค้ารองรับไว้ด้วยนะครับ เมื่อทุกท่านมีเอกสารในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายรองรับ แล้วเมื่อทุกท่านมีการยื่นแบบแสดงเสียภาษี ครบถ้วนตามจำนวนที่เกิดขึ้น ทุกท่านครับ ปัจจุบันนี้ทุกอย่างมีการชี้แจงได้หมดนะครับ ทุกท่านก็เอาเอกสารเหล่านี้ครับไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบ ไปยื่นอธิบายให้กับเจ้าหน้าที่ว่าเรามีรายได้แบบนี้ เรายื่นเสียภาษีแบบนี้ เรามีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เรามีโครงสร้างต้นทุนกำไรเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่านก็สามารถที่ชี้แจงได้ เจ้าหน้าที่เขาก็จะทำความเข้าใจกับทุกท่าน แล้วก็ไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป ถ้าทุกท่านมีการเก็บข้อมูล support ไว้ แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นตามเนื้อความข่าวนะครับ ต้องบอกเลยว่าเราเองนะครับไม่ได้เก็บรายการที่เกิดขึ้นทุกรายการ และไม่ได้ยื่นแบบแสดงการเสียภาษีทุกครั้งที่เกิดขึ้นนะครับพอเราไม่มีข้อมูลเราไม่มีการยื่นภาษีครับ ทางราชการก็คิดว่าเราเองนั่นแหละที่กระทำความผิดตามกฎหมายนะครับ เพราะว่ากฎหมายบอกว่าถ้าทุกท่านมีหน้าที่ต้องยื่นเป็นไงครับ ยอดขายเกิน 60,000 บาทต่อปีนะขายของออนไลน์นะ ถ้าเกิดใครขายของออนไลน์เกิน 60,000 บาทต่อปีมีหน้าที่อะไรครับ ยื่นแบบเสียภาษี ให้กับทางราชการถึงแม้ว่าไม่มีภาษีที่ต้องจ่ายก็ตามแต่ต้องยื่นนะครับอันนี้คือเป็นหน้าที่ตามกฎหมายและ2ครับถ้าเกิดทุกท่านขายของแล้วยอดขายเกิน 1,800,000 บาทขึ้นไปต่อปีก็ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ต้องจ่ายแวต 7% ให้กับทางราชการแต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาครับเราเองเนี่ย ไม่ได้ทำ นะครับและไม่ได้ยื่นแบบแสดงการเสียภาษีให้กับทางราชการที่เกิดขึ้นทำให้เรา ผิดกฎหมายเต็มๆเพราะกฎหมายบอกว่าให้เราทำแต่เราไม่ทำเราก็เลยผิดกฎหมายครับนี่จึงเป็นสิ่งที่ผมอยากย้ำเตือนให้กับคนที่ขายของออนไลน์ว่าถ้ากฎหมายบอกให้เราทำอะไรก็ควรทำเมื่อถึงกฎเกณฑ์ครับเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาภายหลังเกิดขึ้นครับและอีกหนึ่งตัวอย่างถัดไปที่สำคัญครับ นาย A มีบัญชีธนาคารกับกอไก่ นะครับมี2บัญชีนะ บัญชีหนึ่งนะครับมีเงินเข้า 3,500 ครั้งและมียอดเงินเกิน1ล้านบาทแบบนี้ถูกส่งไหมครับผมบอกแล้วครับว่าตามกฎเกณฑ์ขั้นที่2ก็คือว่า รับเงินเข้าในบัญชีเกิน 3,000 ครั้งต่อปีโดยที่เป็นไงครับไม่ดูจำนวนเงินเลยนะส่งข้อมูลแน่นอนนะครับแล้วใครที่เป็นคนที่รับเงินบัญชีธนาคารซะส่วนใหญ่ครับ ส่วนใหญ่คนที่ขายของแบบไลฟ์สดในเพจตัวเองในร้านตัวเองเนี่ยแล้วก็ให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารตัวเองทุกท่านมีโอกาสถูกความเสี่ยงในด้านการส่งข้อมูลให้กับธนาคารแบบนี้นะครับอีกหนึ่งตัวอย่างครับสำหรับตัวอย่างที่จะเข้ากฎเกณฑ์400 ครั้งและยอดเงินเกิน2ล้านนะครับเรามีตัวอย่างนาง B นะครับก็คือธนาคารกอไก่ครับเขามีบัญชีธนาคารที่1ครับจำนวนเงินเข้า 5,000 ครั้งครับและมียอดเงินเกิน1,500,000 บาทกรณีส่งไหมครับเกินแค่ข้อเดียวครับก็คือว่าเกิน400 ครั้งแต่ยังไม่เกิน2ล้านบาทกรณีนี้ยังไม่ส่งข้อมูลครับแต่ว่ามีอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างครับธนาคารขอไข่ที่นางบีมีอีกหนึ่งบัญชีครับ บัญชีนี้มีเงินเข้าทั้งหมด400 ครั้งพอดีพอดีเลยครับแล้วยอดเงิน3ล้านบาทกรณีนี้ถูกส่งนะครับเพราะว่าเข้าทั้ง2กฎเกณฑ์เลยครับกฎเกณฑ์แรกก็คือ400 ครั้งและกฎเกณฑ์ที่2ครับเกิน2ล้านบาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจากกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นมาที่ผมเรียนแจ้งให้ทุกท่านในผู้เรียน e-learning แห่งนี้นะครับว่าเราเองเนี่ยขายของออนไลน์เรามีความเสี่ยงที่จะถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังเป็นข่าวก็ต่อเมื่ออะไรครับต่อเมื่อว่าเรามีเงินเข้าตามธุรกรรมเฉพาะอันนี้อันที่1แล้วนะครับอันที่2ก็คือว่าเราไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ของผู้เสียภาษีนั่นเองก็คือถ้าเกิดราชการบอกว่าให้เรา ยื่นเสียภาษีแต่ละปีที่เรามีรายได้จากการขายของเกิน 60,000 บาทต่อปี ต้องยื่นเสียภาษี แล้วก็ยอดขายเกิน 1,800,000 บาทขึ้นไปต่อปี ต้องยื่นจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็ต้องมีหน้าที่ยื่น 7% เสียภาษี 7% ให้กับกรมสรรพากร ถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ท่านก็จึงมีโอกาสที่เป็นข่าวแบบนี้เกิดขึ้น แล้วเมื่อเป็นข่าวแบบนี้เกิดขึ้นทำไมภาษีมันถึงเยอะครับ ภาษีถึงเยอะเนื่องจากว่าท่านมาเสียภาษีย้อนหลังเนี่ยสิ่งที่ทุกท่านต้องเจอครับ อันดับแรกครับ เบี้ยปรับ เบี้ยปรับหมายความว่าปรับจากจำนวนเงินภาษีของทุกท่านที่ต้องจ่าย ตัวอย่างว่าถ้าท่านต้องจ่ายแวตภาษีมูลค่าเพิ่มนะ1ล้านบาท แล้วก็ทุกท่านไม่จ่ายตาม กำหนดเวลา ทุกท่านมาจ่ายย้อนหลัง ทุกท่านต้องเสียค่าปรับนะครับ ยิ่งผ่านไป1ปีขึ้นไปเนี่ยครับ เสียค่าปรับ 2 เท่าของจำนวนภาษีที่เกิดขึ้น ถ้ามีจำนวนเงินภาษีต้องจ่ายเงินทั้งหมด 1 ล้านบาท ทุกท่านก็ต้องจ่ายภาษี 1 ล้าน บวกค่าปรับอีก 2 เท่าก็คือค่าปรับอีก 2 ล้าน รวมเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 3 ล้านบาทนั่นเองนะครับ มันจึงเยอะขึ้นมาถูกไหม เบี้ยปรับแล้วไม่พอครับ มีเงินเพิ่ม เงินเพิ่มภาษาทางราชการเรียกว่าเงินเพิ่ม แต่ภาษาชาวบ้านอย่างผมเนี่ยเรียกว่าดอกเบี้ยนะครับ เงินเพิ่มหรือดอกเบี้ยเนี่ยจะคิดจากยอดภาษี 1 ล้านบาทที่ตามตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ คูณด้วย 1.5% ต่อเดือน ดอกเบี้ยจะคิด 1.5% ต่อเดือน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเสียภาษีช้าไป 1 ปี 12 เดือน เราต้องมีดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ 1.5% คูณ 12 เดือนกลายเป็น 18% ต่อปีครับ 18% ต่อปีจาก ภาษี 1 ล้านบาทนะครับ ถ้าเกิด 2 ปีเป็นเท่าไหร่ครับ 36% นั่นเองนะครับ นี่จึงเป็น 2 ส่วนหลักๆที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยมาถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง แล้วก็ภาษีมันทวีคูณไปหลายเท่าตัว มาจากเบี้ยปรับ 2 เท่า กับเงินเพิ่ม 1.5% ต่อเดือน ยิ่งผ่านไปนานๆ ดอกเบี้ยก็ทวีคูณเป็นเท่าตัว นี่จึงเป็นสิ่งที่อยากจะบอกทุกท่านครับ ในการค้าขายออนไลน์ว่าไม่ควรละเลยประเด็นการยื่นเสียภาษี จะได้ไม่ตกเป็นข่าวจากกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นตามเว็บไซต์ และตามโซเชียลมีเดียที่เกิดขึ้นจากการค้าขายออนไลน์นะครับ ถ้าเกิดทุกท่านไม่ยื่นกำไรที่เกิดขึ้นในการค้าขายออนไลน์ของทุกท่านเนี่ยจะหมดไปกับการจ่ายภาษีย้อนหลังหมดตัวเลยนะครับ จึงฝากไว้ให้ทุกท่านนะครับ เตรียมตัวในการยื่นเสียภาษีที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วแน่นอนครับ วันนี้ผมมาพูดแบบนี้แล้ว จะมีวิธีการแก้ปัญหาในตอนถัดไปให้กับทุกท่านได้รับชมก็คือการจัดการบัญชีของทุกท่าน ยื่นภาษีแบบไหน จัดการภาษีแบบไหนนะครับ ทุกท่านพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปชมผมในตอนถัดไปนะครับ